สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ช่อง มนโอมชาแนลนะคะฝากป้าแตนชาแนลแล้วก็ไทเกอร์โอมนะคะ ตอนนี้ก็มาดูความคืบหน้าบ้านปูผ่องนะคะ สำคัญคือโล่งเลย ข้างบนหลังคานี่โล่งทุกคนโล่งโปร่งนะ ส่วนฝ้าจะใส่ตรงไหนยังไงก็ค่อยว่ากัน ดูบรรยากาศ ทุกคน ตอนนี้ก็หลังคา อันนี้ก็บามืดกับลุง ก็เหลือแค่ตรงช่องนี้นะคะที่จะปิด เชอร่านะไม่ให้ฝนสาดนะคะทุกคนไม่ให้ฝนสาด หลังคาทุกคนเป็นไง เปลี่ยนใหม่เลยหน้าร้อนก็ถ้าหลังคามันสูงเนี่ยแล้วใส่ฝ้ามันจะไม่ค่อยร้อนทุกคนมันจะแบบช่วยบรรเทากันได้นะ เรียบร้อยเลย คร่าวๆสำคัญคือฝนไม่สาดแล้ว นะคะ ด้านล่างก็คือ บันไดก็คือเอาออกหมดนะคะ บันไดนี่คือเอาออกหมด ความคืบหน้า โอ้ยอด ก็ปู่ก็ใกล้จะได้อยู่แล้ว แต่เห็นอาแมมบอกว่า จะเอาฝั่ง ล็อกใดล็อกหนึ่งออกนี่แหละนะ เป็นประตู เป็นห้องทะลุกันไปเลยกับห้องนี้นะคะ ไม่รู้จะเป็น ล็อกนู้นหรือล็อกนี้อาแมมคุยกับป้าอยู่ว่าจะเอาออกจะเอาหน้าต่างออกแล้วทำประตูใส่แบบว่าแต่ไม่ใส่ประตูก็คือเหมือนกับม่านกั้นเฉยๆแบบเดินไปเดินมาได้จะได้กว้างปู่ก็จะได้ไปเข้าห้องน้ำได้สะดวกตรงนี้ ก็จะมาดูก่อนว่าจะเป็นตรงไหนแต่อาแมมคุยกับป้าอยู่ว่าไม่ล็อกนี้ก็ล็อกนั้นแหละที่จะเอาหน้าต่างออกเพื่อให้ห้องมันเชื่อมติดกัน นะเพื่อให้ห้องมันเชื่อมติดกัน ก็ต้อง ดูอาแมมไปอีหยังบาดนี้ ก็เป็นตา เมื่อยแห้งแล้ว ป๊อดเถอะ พนักงานยกไม่บ่นี่ ทายอยู่ได้เข้ากล้องอยู่ดอก เดี๋ยว ยกใหม่มาสองแผ่นก็ทำที่เป็นหอบแห้งเนาะ หายใจอยู่หอบหอบอยู่ แต่ละมือแต่เว้นก็กินสร้างกินเสืออยู่พลังสร้างพลังเสือกับบ่มีในโตเลยบ่
ไปแรงทุกแรงที่ทุกมือเลยนี่
ปวดโพ่อะไร
ไปต้องยกไปแล้วถ่ายคลิปอยู่
อ่ะแล้วคือบ่ถือถ้าคือบ่ถือถาคือว่างไว้
ยกไปอีกก้อนยกไปอีกก้อน
โอ้ ปวดโพ่เนาะ วันนี้ก็ลมพัด โชว์เย็นสบายนะคะทุกคนเย็นสบายโอ้หนามันแบบอยู่ ไปตุนไว้นะแม่ให้มันแล้วเธอเดียวเลยสันตัว เออถ่ายอยู่ถ่ายอยู่เขากล้องแล้วเขากล้องแล้วโอเคไอซีทีเวียกแล้ว ยกไม้แผ่นไปหาอันนี้ล่ะอันไม้สลา พี่น้องเอ้ย พูดแต่วันนี้มันคึมๆเด้อ คึมเด้อมื้อนี้น่ะ ขอบอกเด้อ ถ้าฝนตกมาแล้วมีหนาวเลย จริง เออเพราะวันนี้ป้าบอกว่าวันนี้ฝนจะตกนะว่างั้น <laughs> ขั้นตกนี่มีหนาวฝนมันสิตกห้ามดอกบักม่วงเด้พี่น้องเลย เออ ห้ามดอกบักม่วง ทุกคนดูมะยมบ้านปู่ที่ดอกมันดกมาก ดกอลีอลอพี่น้องเอ้ยพุ่นน่ะป๊อดแต่ละก้านแต่ละงาแหม โอ้ โถ เป็นจิ้มจีมอยู่ ทุกคนดูลมพัดก็รู้ว่าลมนี่ ลมแรงมากนะ ถ้าฝนตกนี่ก็ไม่แน่เหมือนกันนะทุกคนนี่ลมมาแล้วแต่ที่สำคัญก็คือ ถึงฝนจะตกมาแต่ว่าเราใส่ ฝาที่แบบว่าจะต้องแบบกันฝนสาด ไปได้แบบ 80% แล้วนะคะทุกคน เดี๋ยวเราจะไปดูย่าก่อน ว่าเพิ่นเฮ็ดอีหยัง พี่น้องโอ้ย กล่องพญาพ่นข่อยคือแหล่อิ่มทั้ง แหล่คักแหล่แน่คักกล่องพญาอันนี้ไหมไม่ได้ต้องหันไปก่อนเอ้า เฮ็ดหยังย่าบานโอ้ ดังไฟเอาแล้วเอาแล้วดังไฟแล้วควันขึ้นฟ้าแล้ว ไม่ใช่อันนี้เฮ็ดแล้วบานนี้ ปาโธ่
ไปดักปืน
ที่ฟ้าวตั้งมาหนึ่งนะยาให้ควันมันขึ้นฟ้าและได เออดังไฟหนึ่งเขา <laughs> ควันเสียด เสียด ไม่ใช่ผ้าดังไฟควันขึ้นฟ้าแล้ว ควันกุบอยู่บ้านนี่ ควันอูดข้างผู้เจ้าข้างนี่มันสิยืนอยู่บ่ยาจะคือดังไฟอูด
แจ้งตำรวจจับแต่เด้อดังไฟหนึ่งเขาเนี่ยเขาจะว่าให้ดังไฟเด้ ว้ายโทษถ่ายรูปไว้ถ่ายรูปไว้ แจ้งอบตเฮา ว้าแต่พ่อแต่แม่ข่อยจุดจีไฟกันตำรวจจังสิจับเนาะ พอใจพ่อไปย่อยๆแล้วจุดจีไฟยังตำรวจสิจับจังมา กระถามเขาแล้วต่อไปดังไฟหนึ่งเขาว่าได้ตัวนี้ว่าได้พิษมาสั่นมา
แล้วว่า เธอได้ยินอยู่บ่แล้วว่าน่ะ คำบ่ให้ดังไฟหนึ่งเขากูสิกินหยังแล้วว่า เออบ่มีเตาแก๊ส มีเตาแก๊สก็บ่กล้าจูด
เดี๋ยวมันมีอยู่หม่องเดียวละ มีแต่อยู่ตรงแสงอ่ะละ
เอ
โทษโทษเว้ย
อปวดพ่อ
ปฏิว่าแม่เอาดังไฟหนึ่งเขาว่าที่พิษบ่พิษมาสั่นว่า
สร้างว่าแท้
ประเทศน้องแสงนี่
บ่ได้กินข้าวนะผู้เฒ่าผู้แก่ดังแก๊สบ่เป็นเนาะ โอ้ ป้าด เขามาเขามาเจ้า อ้าว เป็นจังสีได้พี่น้องเอ้ยลูกไผ่ได้เบิ่งแม่ยาหนึ่งข้าวหนึ่งน้ำไปจังสีได้ เห็นกับตายกับบ่มีการซอยเด้อ อ๋อ บ่ต้องซอย นี่เทจวก บ่ขี้หินอยู่หั่นก็ลงน้ำตัวซั่นน่ะ
ลงน้ำกันเบิดแล้ว
อาสร้างว่าแท้บาด
เนาะ บ่อยู่ดอกเก็บออกหมดอยู่
เออ อ๋ออันนี้กุ้งจะตกขี้ดินเมื่อกี้นี่บ่
แม่น
ป้าเจ้าก็เสียดายโพดผู้ยาก็ได้
สิเอาขัว
บ่กินนี่ซ่ายเจ้ายำมันสิบ่ยำแยะแยะแยะอยู่บ่
กระบนแยะน่ะเนาะ
ป้าดบางหันนี่ก็
ล้างน้ำสามน้ำแล้วหั่น
สามน้ำแล้วเบิ่งดูทรายยังกองกุนพูนอยู่
เออกะยามันแล้วมันนอนอยู่ใต้
ป้า ดกุ้งเพิ่นตกทรายพี่น้องเอ้ยพากันเก็บสองเฒ่าเพิ่นถ้าเบิ่งอยู่ในคลิปอันป้าแตน
เออ
Channel เด้อไปถ่ายทันพอดี สองเฒ่าเก็บกุ้งยังแง้มๆอยู่กองขี้ดินทรายแหม
เก็บเอาก็สิได้หั่นล่ะเนาะ
พุ่นน่ะ
เก็บแล้วแล้วเพิ่นก็เฮ็ดขัว
พูดน่ะ
ปลาดิน
เก็บแล้วจนเฮ็ดขวมอันตรงขวสุกได้ยายบ่นี่
ขัวสุกเลย
เออ
เออ
โพดโพ
ทรายมันก็นอนอยู่ใต้เนาะ
อ๋อใส่น้ำอยู่ใต้เอาอันนี้ไว้กระถาดนี่เด้เอาได้ใส่เอา
มันก็ล้าง สองน้ำเอา
สองทำน้ำเอา
เออ
เอ
เรื่องหมดดอกทรายนี่
อถู คุณนะ ผู้ใดที่ไปสอนกุ้งได้คือเจ้าสอนกุ้งได้ทรายพร้อม
ได้แล้ว
กุ้งเขาเฮ็ดมาให้เก็บมาให้ดีแล้วก็เอาลงทราย ทำท่าอยากกันเก็บเอาใหม่ โอ้ยพุ่นน่ะคอยแกเอาแท้
อืมมันก็ล้างอีก
อ๋อ
ทรายมันก็จม
อันนี้จักน้ำแล้วก่อนนี่
สองสาม
สองน้ำแล้วขนาดสามน้ำยังทรายเต็ม
เออมัน
<laughs> น้ำสี่ก็สิหน่อยนะบัดนี้เนาะ
มันก็เจ้าออกเด้
มันพอกระเทินสนั่นก็เอาถิ่มสา โอ
บ่ถิ่มแล้วเนาะนี่เด้ยังงามอยู่
้ย เอ้ย
ของ มันอึด ก็สิได้
สร้างว่าแท้
โอ้เฮาก็เทก็ออกแล้วก็นี่ทรายมันนอนซื่อๆ
พอแล้วพอแล้ว
นี่
สิเอาคู่โตแล้วบ่จังนี้น่ะ ตัวน้อยก็ปล่อยมันลงไปอันนั้นเกิดใหม่เสีย เพิ่นเสียดายพุ่นเก็บ
เสียดายตัว
เก็บเร็วเก็บเร็วมันไปหาสอนได้ยัง
เออ
อ้าว ได้ขัวกุ้งเอาขี้ดินทรายออกเรียบร้อยแล้ว
เอาได้ออกก่อน
สองเฒ่าคันลูกหลานบ่หยุดบ่ได้มาก็อยู่จังซี่ล่ะ
เออ
ก็แก๊กๆอยู่จังซี่ล่ะ เป็นนายามมื้อนี้มันครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะยามมื้อนี้น่ะ บ่มื้อแลงฝนสิห้ำอีหลีบ่
ย่านอยู่หั่นล่ะ
อีหลีได้
ขี้ฟ้ากะหลายเด้อมื้อ
มันล่มเด้มื้อนี้ล่มคือจังฝนสิลง
ขี้ฟ้าล่มบ่
โอเคค่ะทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็ ฝากช่องมนโอมชาแนลด้วยนะคะ มันก็สั้นมันแล้วจะใส่ทานแล้วมันติดแล้ว
เศร้าควรแหละ
เออกันเบิดฟืนแล้วก็เศร้าควรพี่น้องเอ้ยใส่ทาน เออ ผู้ข้างนี่ก็บ่เป็นหยังดอกฟิงไฟซุมื้อผู้ข้างนี่นะ บ่แน่พุ่นน่ะจักยืนบ่ยืนพุ่นใบนี้มันเหี่ยวเด้นี่ โอ้หึมันลวกบ่แล้วพุ่น <laughs> ยืนคักว่าซั่นว่า ผู้ใดเคี่ยวหมากสังเกตได้อเฮือนไผเคี่ยวหมากต้องมีข้างผู้สู่เฮือนพี่น้องเอ้ย พุ่นน่ะข้างผู้เพิ่น โอ้ยขาดบ่ได้เป็นผู้